นี่เลยผืนสวยๆอีกหนึ่งผืนนะคะ ที่เฝ้ารอมานานแสนนานนะคะ คือซิ่นมุกน้อยจากเจ้านางอาณาจักรล้านช้างนะคะ นี่คือซิ่นมุกน้อยนะคะ นี่เลยงดงามสวยสมฐานันดรนะคะ ซิ่นมุกน้อยจากเจ้านางอาณาจักรล้านช้าง สวยมากๆ ผืนนี้นะคะ ได้มาจากบ้านสูบนะคะ ได้มาจากบ้านสูบ เขาทอกันเป็นรุ่นสู่รุ่นเลยนะคะ ผืนนี้หนูบอกเลยว่าสวยมากๆ เนี่ยค่ะ งดงามจริงๆ เจ้าของเดียวกันกับผืนนี้เลยนะคะ ล่องขิดขาเปีย แต่ผืนนี้คือมุกน้อยนะคะ มีชื่อลายว่าล่องมุกน้อยนะคะ เป็นผ้าจากอาณาจักรล้านช้างในสมัยก่อนเลย ของเมืองลาวนะคะ ที่อพยพย้ายเข้ามาอยู่ถิ่นฐานเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเรานะคะ ซึ่งปัจจุบันอยู่ในจังหวัดเลยนะคะ บ้านสูบจังหวัดเลย สวยมากๆ เนี่ยค่ะ ซิ่นผืนนี้ในสมัยก่อนจะต้องเป็นของเจ้านายชั้นสูงเท่านั้นนะคะ บุคคลธรรมดาไม่สามารถที่จะใส่ผ้าที่สอดดิ้นนะคะ สอดดิ้นหรือทอยกดิ้นคำแบบนี้นะคะ เป็นตีนคำแบบนี้ไม่สามารถที่จะใส่ได้นะคะ ต้องเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์นะคะ เป็นเจ้านายเท่านั้นถึงจะได้ใช้ผ้าที่ทอละเอียดละเอียดฝีมือชั้นครูแบบนี้นะคะ สวยมากๆ อยากให้ได้ชมกัน